สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หน่งก็จะมาใน เอ่อ เดินเล่นนะคะที่ Bushey Park นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เขาเปิดให้ เอ่อ เด็กๆนะคะ มาเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ หรือว่ามาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นเหมือนสวนสาธารณะให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆเขาปีนป่ายกันได้นะคะ เอ่อ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีพื้นที่นะคะให้เด็กๆได้ออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น teenager เนาะ เป็นวัยรุ่นหน่อยแล้วนะคะ เขาก็จะได้มีที่สำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ สวนนี้นะคะเป็นพื้นที่ของ แฮมป์ตันคอร์ตนะคะ ชื่อ Bushey Park นะคะ ข้างหน้าพี่หน่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ นักกีฬาที่เล่นคริกเก็ตนะคะ ในช่วง ช่วงนี้เป็นเหมือนช่วงวันหยุดนะคะของ เอ่อ นักเรียนนักศึกษานะคะ ปิดเทอมกัน Bushey Park เนี่ยนะคะ เอ่อ ก่อตั้งมานานมากตั้งแต่สมัยกษัตริย์เฮนรี่ที่แปดเลยนะคะ แล้วก็ได้มอบสวนสาธารณะนี้นะคะ ไว้ให้กับสวนนี้นะคะ ให้กับประชาชนได้ใช้นะคะ ประโยชน์นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะมาเดินเล่นได้นะคะ สวนนี้นะคะ ดูน้องหมา น้องสี่ขาตัวใหญ่มากนะคะ สวนนี้ก็ เอ่อ เชื่อมต่อกับพระราชวังแฮมป์ตันคอร์ตที่พี่หน่งเพิ่งไปมานะคะ ซึ่งอยู่ในคลิปนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมนะคะ ก็เข้าไปชมได้นะคะ พระราชวังแฮมป์ตันคอร์ตก็อยู่ เอ่อ อยู่ติดกับพื้นที่นี้เลย เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นผืนเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีสวนที่เป็นฟาร์มด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลผลิตต่างๆนะคะ เอ่อ มีทั้งองุ่นนะคะ แล้วก็ พืชผักผลไม้ต่างๆ ดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่แฮมป์ตันคอร์ตฟาร์มก็มีได้ปลูกแล้วก็มีจำหน่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะ ที่อยากจะซื้อไปรับประทานนะคะ หรือเอาไป เอ่อ แจกันไปปักแจกันที่บ้านก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่พี่หน่งจะเข้าไปในส่วนของ Bushey Park นะคะ ก็จะมีกวางนะคะ ที่เขาปล่อยเลี้ยงให้เป็นธรรมชาติ วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ